เก็บเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าได้กี่โล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอสวนผัก คลิปนี้พาคุณผู้ชมมาเก็บมะเขือครับมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะได้กี่โลเช้านี้ครับอาทิตย์นี้ 4-5 วันที่แล้วไม่มีแสงแดดเลย ฝนตกทุกวันครับฟ้าปิด ถ้าฝนตกบ่อยทุกวันถ้าฟ้าปิดผลเขาก็จะโตช้า ถ้ามีแสงแดดผลเขาก็จะโตเร็วครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยเขา ก็จะงามหน่อย เขาได้ปุ๋ยจากน้ำฝน แล้วก็ได้ แล้วอีกทางหนึ่งก็ได้จากพวกจุลินทรีย์ย่อยเศษอินทรีย์วัตถุครับเขาได้สองทางเขาก็เลยงามเร็ว จะเก็บ ปกติถ้ามีแดด ก็ จะได้เก็บประมาณ3 วันครั้งครับอาทิตย์ละ2หน ถ้าไม่มีแดดถ้าฟ้าปิด ก็นานหน่อย 4-5 วันถึงจะได้เก็บ ถ้าฟ้าปิดไม่มีแดดเขาก็ ใบเขาก็คายน้ำไม่ได้เขาก็ดูดธาตุอาหารไม่ได้ครับ เป็นปกติ ผลเขาก็จะโตช้าถ้าไม่มีแดด ต้นนี้ก็ เพลี้ยมันเข้าครับเพลี้ยขึ้น แต่ว่าก็ปล่อยเลย ถ้าเราปลูกเยอะปลูกเลย ถ้าผลเขายังสวยอยู่ก็ ไม่มีปัญหาครับ เขาก็จะมีต้นเป็นต้นเดียวนี่แหละเพลี้ย แต่ว่าต้นอื่นก็ไม่มีปัญหา ถ้าเขากินต้นเดียวก็ปล่อยให้เขากินไปเลย เพราะว่าบางทีถ้าเราปลูกพืชหลายอย่างมันก็ ช่วยให้ พืชผักของเรา ทนด้วยครับเพราะว่ามัน หลากพืชปลูกพืชหลากหลายข้อดีก็อย่างนี้แหละ ต้นนี้ผมทำสาวไปทีหนึ่งแล้ว อายุปีกว่าแล้วครับ ถ้าลูกขนาดนี้ก็ปล่อยไว้ประมาณ2 วันพอดี ลูกขนาดนี้ผมจะไม่เก็บ เก็บแต่พวกลูกที่มันโตๆหน่อย อันไหนไม่สวยก็ ปิดไว้ ทิ้งไว้ใต้โคนต้นนี่แหละเดี๋ยวค่อยมานำเดี๋ยวค่อยมาไล่เก็บทีหลังเอาไว้กินเอง ต้นนี้ก็ปีกว่าแล้วครับ ลูกไหนไม่สวยเราก็ปิดทิ้งบ้าง เหลือไว้แต่ลูกที่สวย เอาไปกินเอง ลูกไหนไม่สวยก็ กินเอง เอาไว้กินเอง ไม่ได้นับไว้เลยว่าปลูกกี่ต้นก็เยอะอยู่ เพราะว่าผมจะไม่ให้ว่างได้ครับ ปลูก นี่อย่างต้นนี้ แต่ว่าต้นนี้ผมไม่ได้ปลูกแซมขึ้นมาเดี๋ยวจะเอาพริกมาปลูกแซมไว้เลย ช่วงนี้จะเอาหญ้าตลอดแหละครับช่วงหน้าฝนหญ้าก็ขึ้นเร็ว ถ้าเราหมั่นเอาหญ้าได้เลอะได้บ่อยครั้งเท่าไหร่เราก็ยิ่งได้ปุ๋ย ใส่สวนเรา เยอะแค่นั้นครับ ถ้าเราหมั่น แต่ว่าผมจะเกาะ ไม่ให้รากเขาถอน ให้รากพวกหญ้าพวกอะไรเขาฝังดินอยู่งั้นแหละ ก็จะเป็นปุ๋ย ไปในตัว ปลูกหลายอย่างไอ้ตะไคร้ข้างล่างก็เป็นตะไคร้ครับปลูกอาศัย ปลูกก็ไม่ได้กินไม่ทันหรอกอาศัยปลูกไปงั้นแหละพอได้ปุ๋ยพอเราเจ้าของได้เก็บกินบ้างตะไคร้ เป็นปุ๋ย บางทีก็ได้เก็บขายบ้างนานๆ นี่มะเขือ อุณหภูมิไต้หวันตอนนี้ก็ กลางวันก็จะอยู่ประมาณ28 27 28 องศาครับไม่ร้อนมากเท่าไหร่ กลางคืนก็จะอยู่ประมาณ23 24 22 23 เก็บเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าได้กี่โล ได้ 11 โล 6 ขีด ครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ผมเอสวนผักสวัสดีครับ